ชาวราศีกรกฎนะฮะอืม โอ้ โอเคชาวราศีกรกฎนะฮะตัวคุณพลังงาน ในเรื่องของการงาน Four of Cups นะฮะ จุดนี้เป็นจุดที่ตัวคุณกำลังอยู่บนทางแยกและคุณไม่รู้ว่าคุณจะเลือกงานเดิมของคุณคุณจะเลิกงานใหม่ของคุณดีคุณจะออกจากสถานการณ์ตรงนี้คุณจะลาออกจากงานหรือเขาให้คุณออกจากงานก็แล้วแต่ผมไม่ผมไม่คิดว่าเขาให้คุณออกจากงานผมรู้สึกว่าคุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเบื่อหน่ายและยังไม่อยากจะเขาเรียกอะไร คือไม่อยากทำอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการก้าวออกไปหรือแม้กระทั่งการอยู่ตัดสินใจอยู่คุณไม่อยากจะทำอะไร ในสิ่งเหล่านั้นเลยคุณรู้สึกว่าสิ่งที่สิ่งที่คุณอยากจะอยู่ตรงนี้คือคุณอยากจะใส่เกียร์ว่างคุณอยากจะ อ่า ยังไม่อยากตัดสินใจอะไร ในเรื่องของการงานของคุณถึงแม้ว่าจะมีโอกาสก็ก็ตามแต่ว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยและไอ้ที่อยู่ข้างหลังคนที่อยู่ข้างหลังงานที่อยู่ข้างหลังหรือสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบเนี่ย คุณคุณยังไม่สามารถตัดสินใจละทิ้งสิ่งเหล่านั้นได้นะครับผมเพราะฉะนั้น ให้ให้คุณใช้เวลาให้คุณตกผลึกความคิดให้ได้มากกว่านี้ก่อนละกันนะฮะด้วยพลังงานของ Four of Cups เป็นพลังงานที่คุณเองต้องกลับไปคิดว่าคุณเองอยากได้อะไรนะครับโอเค ในเรื่องของความสัมพันธ์ Three of Pentacles เพื่อนสิครับเพื่อนเลยเพื่อนที่ปรึกษา คุณจะได้ประโยชน์ในเรื่องของเนื้อไม่ใช่เนื้อคู่คู่หุ้นส่วนนะครับในเรื่องของการงานในเรื่องของอะไรถามในเรื่องของคู่มีแต่เพื่อนนะครับถึงแม้ว่าจะดูเหมือนกับเขาชอบคุณหรือว่าเขาอยากจะเข้ามาแต่จริงๆแล้วเพื่อนเท่านั้น เพื่อนเท่านั้นนะครับเป็นแค่เพื่อนเท่านั้น จะชัดหมอหมอหมอจะย้ำทำไมว่าเพื่อนเท่านั้นหนูหวังกับเขามากกว่านั้นแต่มันก็เพื่อนเท่านั้นนะด้วยพลังงาน Three of Pentacles เขารู้สึกกับคุณแค่เป็น partner เต็มที่นะครับผมอืม ในเรื่องการเงินนะฮะ Five of Wands นะครับผม ทำงานเท่านั้นเหน็ดเหนื่อยเท่านั้นลงแรงเท่านั้นลงทุนเท่านั้นถึงจะได้ผลกำไรนะฮะ ไม่แนะนำให้เสี่ยงโชคด้วยประการใดๆทั้งปวงนะฮะสำหรับชาวราศีกรกฎนะฮะ Five of Wands นะฮะไม่แนะแนะนำนะครับให้ ทำอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเสี่ยงโชคของคุณเลยนะ safe safe เนาะ safe safe ไว้ อ่ะคลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานของชาวธาตุน้ำนะครับชาวธาตุน้ำได้แก่น้ำแดงน้ำเขียวน้ำโค้กแฟนตา <laughs> ธาตุน้ำได้แก่ชาวราศีมีนกรกฎและพิจิกครับผม เราเริ่มพลังงานของธาตุน้ำก่อนแล้วเราจะไล่พลังงานแต่ละราศีไปนะฮะอย่างที่บอก ใครสนใจพลังงานธาตุไหนสามารถเคลมพลังงานธาตุนั้นไปได้นะครับผมเพราะพลังงานไม่สามารถ สูญสลายไปเพียงแต่ว่าเปลี่ยนรูปไปเช่นอะไรคะหมอเช่นอะไรดีอย่างเช่นในเชิงวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยถ้าคุณอยู่ที่สูงก็แปลว่าคุณมีพลังงานศักย์หรือ potential energy มากกว่าปกติ หมอคะมันแปลว่าอะไรคะหนูไม่ใช่เป็นวิศวกรค่ะมันพูดง่ายๆเหมือนกับคุณอยู่บนภูเขาแล้วคุณกำลังกิ้งกิ้งลูกบอลนะเหมือนกับคุณอยู่อะไรดีดอยใช่ไหมอ่าตอนนี้ทุกคนอยู่ที่ดอยครับผมอยู่ที่ดอยสูงเลยนะฮะ <laughs> ดอยหุ้นดอยคริปโตดอยอสังหาริมทรัพย์ดอยทุกดอย <laughs> ไม่ใช่ดอยอย่างนั้นหมายถึงดอยจริงๆอ่ะอย่างเช่นดอยอินทนนท์แล้วคุณอ่าเขาเรียกอะไรดี ปล่อยลูกบอลลงมาหรือคุณ กลิ้งลงมาจากดอยอ่านั่นแหละคือพลังงานศักย์เปลี่ยนเป็นพลังงานจนนะครับผมพลังงานจนคืออะไรพลังงานจนคือพลังงานที่ อ่าไม่มีตังค์ <laughs> ไม่ใช่พลังงานจนคือ kinetic energy หรือพลังงานที่เกิดเกิดขณะมีการเคลื่อนที่นั่นเองครับคือพลังงานน่ะมันถ่ายเทนะครับเหมือนกับคุณขับรถไปที่สูงแล้วมันก็ไหลลงมานั่นแหละจากที่จอดรถน่ะเป็นลักษณะนั้นเปลี่ยนพลังงานศักย์เป็นพลังงานจนโอเค เพราะฉะนั้นพลังงานแค่ยักย้ายถ่ายเทได้นะครับผมถ้าวันไหนคุณอยากจะเป็นธาตุลมวันไหนคุณอยากจะเป็นธาตุไฟ ผมหมอคะมันเป็นไปได้จริงๆเหรอมันไม่ใช่หรอคะหนูราศีนี้มันต้องเป็นธาตุลมคุณรู้เปล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเชิงลึกในเชิงละเอียดเนี่ยเวลาผมวิเคราะห์ทุกคนเนี่ยมักจะมีดาวไม่เฉพาะธาตุใดธาตุหนึ่งมันจะมีดาวอยู่ราศี ธาตุน้ำบ้างธาตุลมบ้างธาตุไฟบ้างสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นองค์ประกอบ เอ่อเป็นองค์ประกอบของตัวตนของคุณเหมือนกับอะไรดีเหมือนกับคุณปรุง แกงอ่ะ คุณก็ต้องใส่พริกไทยคุณใส่พริกป่นคุณใส่เครื่องแกงคุณโขลกน้ำพริกคุณอะไรอย่างเงี้ยหมอครับพูดเรื่องกินทำไมครับมันหิว <laughs> เออมันมันคือองค์ประกอบไงมันไม่ได้เป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเท่านั้นนะครับแล้วผมเป็นคนละเอียดนะอืมนั่นแหละ โอเค ชาวธาตุน้ำเคืองแล้วเนี่ยมัวแต่คุยในไลฟ์เนี่ย อ่ะพลังงานชาวธาตุน้ำนะครับผม สามเรื่องแรกนะครับผมเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์และเรื่องการเงินของคุณนะครับ ธาตุน้ำนะครับโอเคไหม ถึงแม้ว่าคุณจะมีดาวอะไรเล็กน้อยอย่างเช่นแม้กระทั่งดาวจันทร์อยู่ในธาตุน้ำก็เคลมได้นะครับ อยากได้พลังงานก็เคลมไปสิครับ พลังงานธาตุน้ำนะฮะโดยรวม The Empress นะครับผมช่วงนี้เป็นช่วงที่ก่อเกิดกำเนิดสร้างรับผลนะครับได้ได้รับผลได้งอกเงยนะครับพลังงาน The Empress เนี่ยเป็นเรื่องของ เอ่อ ผลลัพธ์ ไม่ว่าจะในเรื่องของการงานไม่ว่าจะในเรื่องของความสัมพันธ์หรือแม้แม้ว่าในเรื่องของการเงินหมอคะหนูอยากได้เรื่องของการเงินค่ะใจเย็นนะพลังงานของ เอ่อ ได้ทุกคน ได้ทุกคนใจเย็นๆนะโอเค The Empress เป็นพลังงานที่ เอ่อสำหรับธาตุน้ำ ในเรื่องของการงานคุณได้ The Hangman Eight of Wands และ Nine of Swords คุณจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการงานเนี่ยคุณจะได้เรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของการงานที่ เป็นประสบการณ์โดยตรงนะเป็นพลังงานที่เป็นประสบการณ์ของคุณโดยตรงหรือคุณจะได้ นำประสบการณ์ที่ตัวคุณมีเนี่ยมาใช้ในเรื่องของการงานนะฮะโดยเฉพาะ ในเรื่องของ เอ่อ Nine of Swords บางสิ่งบางอย่างที่เป็นข้อผิดพลาดในเรื่องของการงานของคุณนะฮะอืม คือเอาอย่างนี้ บางคนหมอคะผิดพงผิดพลาดอะไรค่ะหนูไม่เคยจริงๆแล้ว ผมมองเห็นคุณค่าของความสำเร็จ น้อยคือ เรียกว่าน้อยดีกว่าเพราะเราความสำเร็จเนี่ยมันมีแค่ มีหนึ่งมีแค่หนึ่งหนทางเป็นหนึ่งแบบจำลองเป็นหนึ่งหนทางที่ที่จะประสบความสำเร็จ แต่การไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆอ๋อแบบนี้ไม่ประสบความสำเร็จอ่ะแบบนี้ไม่ประสบความสำเร็จเป็นลักษณะที่ตัวคุณจะได้เรียนรู้ตลอด ซึ่งผมคิดว่าการเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณได้ชนะ you win or you learn เป็นลักษณะนั้น คือ you win or you learn เป็นลักษณะที่ตัวคุณสำเร็จ หรือไม่ก็คุณก็ได้เรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่ง you win or you learn ไม่มี you lose นะครับไม่มี lose นะ อืม you win or you learn ด้วยสถานการณ์เรื่องของการงานตรงนี้เนี่ย uh, The Empress ผมคิดว่าด้วยพลังงาน The Empress เนี่ยจะทำให้ในเรื่องของการงานของคุณเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จ จาก ความล้มเหลวของตัวคุณในอดีต เป็นลักษณะที่ตัวคุณเรียนรู้จาก ความล้มเหลวในอดีตและแก้ไขนะฮะด้วยพลังงานของ Eight of Wands เนี่ยเป็นลักษณะที่ตัวคุณ มองสถานการณ์มองปัญหาแตกต่างออกไป แล้วคุณสามารถแก้ไขพลังงานแก้ไขปัญหาตรงนั้น เหล่านั้นได้ในวิธีที่แตกต่างออกไปเนี่ยผมคิดว่าจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะครับ เคลมเลยได้ไหมอยากได้อันนี้ <laughs> ล้อเล่น พลังงานกรกฎนะครับ คุณได้ The Fool ไม่ใช่กรกฎ พลังงานเรื่องของความรักคุณได้ The Fool The Emperor และ Six of Wands ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยผมคิดว่าตัวคุณเอง เรียกว่าอะไรดี เรียกว่า อยู่ในการตัดสินใจอยู่ในวงล้อมของความสัมพันธ์ เป็นสิ่งที่คุณเองจะต้องเลือกและนะเป็นสิ่งที่ตัวคุณเอง อยู่ในสถานการณ์ที่คุณเหมือนกับมองหามานาน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในสามธาตุน้ำในสามธาตุน้ำเนี่ยที่คุณ มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นมีนหรือกรกฎหรือ มีนกรกฎและพิจิกเนี่ย ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ใครจะใช้ประโยชน์พลังงานนี้ได้มากที่สุด แต่ที่แน่ๆ Six of Wands เนี่ย คุณจัดการสถานการณ์ได้ค่อนข้างดีถึงดีมากที่สุดนะครับผม ในเรื่องของการเงินของคุณ Eight of Cups Two of Swords และ Ten of Pentacles อืมช่วง ในเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะดาวลงไปนิดนึงอาจจะแย่ลงไปนิดนึงด้วยจากสถานการณ์ที่ตัวคุณอาจจะเสีย มีเกณฑ์ที่จะเสียทรัพย์พูดง่ายๆมีเกณฑ์ที่จะพูด เสียทรัพย์ในเรื่องของการตัดสินใจระวังเรื่องของการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับเงินนะฮะสักเล็กน้อยนะสำหรับชาวธาตุน้ำนะฮะใครเป็นธาตุน้ำบ้าง ระวังเรื่องของการเสียทรัพย์ตัดสินใจการตัดสินใจที่ทำให้เสียทรัพย์นะครับแล้ว Ten of Pentacles Ten of Pentacles เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองคิดว่าตัวเองมีอยู่แล้วมีเยอะอยู่แล้วแล้วประมาทสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คุณเองจะต้องพิจารณาใหม่มองเกมใหม่มองมุมมองใหม่เพราะว่าเอ่อ Ten of Pentacles เนี่ย ถึงแม้ว่าตัวคุณจะมีล้มบนฟูกหรือว่าเหมือนกับมีคนคอยช่วยเหลืออยู่แล้วครอบครัว support รวยอยู่แล้วบ้านรวยอยู่แล้วหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่า ไม่มีใครอยากจะใช้เงินที่ไม่ไม่เป็นประโยชน์ออกไปใช่ไหม ไม่มีใครที่อยากจะเสียสถานการณ์อะไรที่ ไม่จำเป็นของตัวคุณออกไปเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับ message ของตัวคุณนะ ต่อไปเป็นพลังงานนะฮะ